สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ทราบความหมายของอนุพันธ์นะครับ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงที่จุดจุดนั้นนะครับ ตามนิยามก็ เราสามารถที่จะนิยามในลักษณะของลิมิตของ fa บวก delta x ลบ fa นะครับ สังเกตว่ามันจะมีการอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันในช่วงที่ต่ำมาก ส่วนด้วย delta x นะครับ เมื่อ delta x เข้าใกล้ 0 นะครับ หรือเขียนในอีกฟอร์มหนึ่งก็คือลิมิตของ fx ลบ fa ส่วนด้วย x ลบ a เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ เราจะโฟกัสเฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับ เฉพาะตรงนี้ก่อนสำหรับการหาอนุพันธ์ได้ที่ x เท่ากับ a ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าหาเราสามารถที่หาอนุพันธ์ด้านขวาและด้านซ้ายได้นะครับ ก็จะเป็นลิมิตด้านซ้ายและด้านขวานะครับ หรือเราหาอนุพันธ์ได้ที่ x ใดๆนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ฟอร์มเป็นลักษณะนี้ลิมิต x บวก s ลบ fx ส่วนด้วย s นะครับ จะไม่ใช้ฟอร์มนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็น x เข้าใกล้ x ซึ่งมันจะไม่มีความหมายนะครับ x เข้าใกล้ ก็จะใช้ฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ได้กับ x ใดๆนะครับ แล้วเราก็อาจจะหาค่าได้ที่จุด a ใดๆ เพราะว่าหลังจากหาค่าตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็แทนค่าด้วย a ลงไป เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้ง 2 วิธีในคลิปนี้นะครับ ซึ่งครั้งก่อนก็ลืมบอกไปว่าอนุพันธ์นะครับของฟังก์ชัน y เท่ากับ fx ก็สามารถเขียนแทนด้วย dfx by dx ในลักษณะนี้หรือ dy นะครับ by dx หรือเป็น y prime หรือ f prime x ก็ได้นะครับ ซึ่งอนุพันธ์ด้านซ้ายและด้านขวาก็สามารถนิยามได้ในทำนองเดียวกัน คราวนี้เรามาหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน y เท่ากับ fx เท่ากับ 4x บวก 3 ที่ x เท่ากับ 2 นะครับ โดยใช้บทนิยาม 3.2.1 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีลิมิตของ fx ลบ fa ซึ่งก็คือ 2 นะครับ a คือ 2 ส่วนด้วย x ลบ a คือ x ลบ 2 เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็คือ x เข้าใกล้ 2 fx คืออะไรก็คือตัวฟังก์ชันเลยนะครับ ลบ f2 f2 ก็แทนค่า 2 แทน x ได้ 11 ส่วนด้วย x ลบ 2 นะครับ ก็ได้ออกมา 4x ลบ 8 ส่วนด้วย x ลบ 2 นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้ 2 นี่คือ x ไม่ใช่ 2 นะครับ ดังนั้น x ลบ 2 ตัดกันได้เป็น 4 นะครับ ก็ได้ลิมิตของมันคือ 4 นะครับ ดังนั้น f prime 2 เท่ากับ 4 นะครับ ต่อไปนะครับ ดูอีกวิธีหนึ่งจงหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x ลบ3ที่ x เท่ากับลบ1แต่คราวนี้นะครับ เราจะไปใช้นิยามที่ x ใดๆนะครับ ใช้ตัวนี้แทน โดยตอนแรกเราไม่สนใจว่า x ของเราเท่ากับ2ไม่ใช่ x ของเราเท่ากับลบ1นะครับ แล้วก็ f(x) บวก s นะครับ สูตรของเราจะเป็นตัวนี้เนาะ f(x) บวก s ก็ได้จากการแทน x ด้วย s นะครับ ลบ f(x) ส่วนด้วย s นะครับ s เข้าสู่0แล้วก็แทนค่า f(x) บวก s เข้าไปนะครับ ได้ออกมาตัวนี้และก็ f(x) นะครับ ส่วนด้วย s มีการคำนวณค่าข้างในนะครับ ก็จะได้ 2x บวก s บวก2คูณกับ s ส่วนด้วย s s ตัดกับ s s เข้าใกล้0นี่ s ยังไม่ใช่0นะครับ ตัวนี้ย้ำหลายครั้ง ก็จะได้ลิมิต 2x บวก s บวก2เมื่อ s เข้าใกล้0ก็จะได้ออกมาเป็น 2x บวก2ตัวนี้ก็คืออนุพันธ์ที่ x ใดๆ แต่เราต้องการที่ลบ1นะครับเราก็แทนค่าลบ1เข้ามาตัวนี้นะครับ ก็จะได้2คูณกับลบ1บวก2เท่ากับ0ดังนั้นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับลบ1ก็คือ0นะครับ ซึ่งข้อที่ผ่านมานะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้ในทำนองเดียวกับข้อตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทำได้ในลักษณะเดียวกับตัวอย่างเพิ่มเติมที่2นะครับ ก็สามารถทำได้ในลักษณะเดียวกับตัวอย่างเพิ่มเติมที่1นะครับ ก็จริงๆต้องขออภัยด้วยวิธีการสอนที่ดีกว่านี้ก็คือเขียนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับคำนวณเป็นสเต็ปเพื่อจะให้คิดตามแต่ว่าเนื่องจากเครื่องคอมมีปัญหามากจริงๆนะครับ ก็ขอใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ